เมื่อเด็กหญิงพนอในภาคที่แล้วจะกลายมาเป็นครูพนอสุดโหดในภาคนี้ กับหนังเรื่องพนอ2เรื่องราวในภาคนี้จะเล่าต่อจากในภาคที่แล้วเลยครับพนอได้สูญเสียความทรงจำจนลืมตัวตนของตัวเองไป จนมาในภาคนี้ครับพนอได้เรียนจบมัธยมและเข้าเรียนที่วิทยาลัยครูแห่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยมีเปียกคนนี้คอยดูแลอยู่ห่างในวิทยาลัยแห่งนี้พนอได้เจอกับเพื่อนสนิทคนใหม่
วันนี้พนอรับน้องวันแรกอะ พนอเดินมาใครก็ไม่รู้อะ สงสัยจะเป็นเพื่อนใหม่
ไอ้พวกรุ่นพี่พวกนั้น
ครับคือสาวสวยคนนี้เรื่องราวดูเหมือนจะไม่มีอะไรและชีวิตของพนอกำลังจะไปได้สวยแต่แล้วพนอกับเพื่อนก็ด้านไปเจอกับแก๊งรุ่นพี่ขี้แกล้งในวิทยาลัยที่คอยมารับน้องคอยมากลั่นแกล้งพวกเธอ
แม่งโคตรน่ารำคาญเลย ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรกันนักกันหนา
จนลามไปถึงการใช้ไสยศาสตร์และการทำคุณไสยมนต์ดำใส่พนอและเพื่อนจนพนอนั้นคืนความทรงจำกลับมาปลุกพลังเทพสามตาใน
อย่ามายุ่งกับตายต่อหน้าได้ไหม
มันต้องตาย
ตัวเธออีกครั้งและครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเพราะพลังนี้มันจะทำให้เธอเข้าสู่ด้านมืดสูญเสียตัวตนและกลายเป็นอีกคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่ทุกคนจะต้องแลกด้วยชีวิตกับความสยองและนอกจากเรื่องราวนี้ยัง
ได้แล้ว มันมีทางเดียว เองต้องฆ่าพนอ
มี
มีชายลึกลับคนนี้ที่มาตามล่าหาตัวพนอเขาจะเป็นใครนั้น
แล้วมึงคิดว่าใครที่อยากเจออีพนอมากที่สุด
แล้วการลองของครั้งนี้จะสยองแค่ไหนไปรับชมได้ในพนอ2
กูจะสอนให้ ว่าเล่นยังไง
29 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับแล้วคุณล่ะคิดว่าในหนังพนอคุณไสยมนต์ดำอันไหนทำให้คุณสยองมากที่สุดคอมเมนต์มาบอกได้